เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ เคจะทำหมูแดดเดียวค่ะ ได้กินแบบรวดเร็ว ไม่ต้องเอาไปตากแดดหรือว่า เอาไปผึ่งแดดให้มันเป็นแดดเดียวหรือว่าอะไรนะ เนี่ย สูตรเคลียร์ เอ่อหั่นหมูมันเป็นสันคอหมูนะ หั่นหั่นหั่นให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้นยาวๆอย่างเงี้ย ต่อจากนั้นเราก็เอามาหมักไอ้ล้างให้สะอาดก่อน ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาหมักด้วยน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว เกลือผงชูรส แล้วก็ขยำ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 แล้วก็หมักเอาไว้ หมักเอาไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วเราก็จะเอามาทอด ทอด ทอดให้เหลือง ให้เหลืองให้กรอบ ให้เหลืองกรอบขนาดไหนแล้วแต่คนชอบ จะชอบแบบนิ่มๆก็ไม่ต้องทอดนาน แต่เคลียร์ทอดให้มันมันแห้งเลย เนี่ยให้มันแห้งเลยมันให้มันมันมันแบบแห้งๆหน่อยอ่ะเนี่ยกินกับข้าวเหนียวอร่อย กินกับข้าวสวยก็ได้ เนี่ยค่ะ หมูแดดเดียวสิบห้านาทีค่ะ รวดเร็วทันใจภายในสิบห้านาทีก็กินได้แล้ว ไม่ต้องไปตากแดดให้ไม่ต้องง้อแดด เพราะว่าอยู่จังหวัดตราดเนี่ย ฝนมันตกตลอดทั้งปีทั้งเดือน ไม่มีการหยุดเลย ไม่ไม่เจอแดดเลย คงจะไปหาหมูแดดเดียวไม่ได้หรอก ต้องหาหมูสิบห้านาทีอะแดดเดียวสิบห้านาทีอะ <laughs> ก็เลยคิดค้นขึ้นมาทำง่ายๆ รวดเร็วทันใจสิบห้านาทีก็กินได้แล้ว นี่ค่ะ หมูแดดเดียวสิบห้านาทีค่ะ